ครุบครุบคนเนี้ยเนอะไงแน่โม
ว้ายกรุบกรุบเหมือนในนั้นเลยเชฟยันน่ะ
ไงแน่ ไงแน่ให้โมสอนภาษาเขมรเด้อสอนภาษาเขมรมนุษย์พิษณุโลก
ครบละห้อง
โอ้โห
ในก็สอนภาษาเขมรกกไอ้ YouTube กกอกเนอะ
โนน
แม่เอาบางปะโอนเนอะจะมือเด้อกิ่งตะนิงไอ้
บางโอน
โกนว่าไอ้โกนถาภาษาเขมรอันนี้แปลทาโอยทาโอยเด้อ
โอ้ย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 ใช่ไหมโอ้ยโอ้ย เหมือนเชฟยันเลยเชฟยันเขาจะมีกรุบกรุบอะไรนี่แหละ
อืม
อันนี้นะคะ
อันนี้
อะไรนะ
อันนี้ อันนี้กี่ฮาวแพลมะกะ
ฮะ
แพลมะกะ
ชื่อไม่ยาวจังสองคำมะกอก
แพล แพล
แพร่หมายถึงลูกหรือผล
อ๋อแพร
แพลแปลว่าลูกหรือผล
อ๋อ อ๋อ
มะกะ
มะกะ
อืม
อืม
มะกะ
มากะจำง่ายนะพี่รอม
มะกะ
มะกะก็มะกอก
พรุ่งนี้ห้ามถามนะ
ก็แปลว่ามะกอก
เอออันนี้ง่ายอันนี้ง่ายมะกะ
อืมใช้ศัพท์เดิม
อืม
เรื่องคือเก่า
คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ FC เลยเดี๋ยวจะได้ชมคลิปต่อไปนะคะ FC คลิปนี้ยกให้เฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ
โอ้
FC ฝากไปกดไลค์กดติดตามเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะท่านใดอยาก
ขอบคุณค่ะ
เรียนรู้ภาษาคแมรวันละคำวันละหลายหลายคำก็ไปคุยกับพี่เฟื่องนะคะกดไลค์กดแชร์ Subscribe ดูคลิปให้เฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ FC ขอบคุณพี่เฟื่องนะคะสวัสดีค่ะ
ตึก
ตึกอีกแล้วอ่ะ
ตึกไหนตึก
ตึกตึก
ตึกพระ
ตึก
ตึกพระ
ตึกตึกตึก
น้ำกิน
เพาะกิน
พระ
เพาะ กิน
ใช่
กินเถอะ
โอ้ยเผ็ด
เขาเรียกภาษาเขมรหรือภาษาเขมรที่มันจะสุภาพหน่อยอะ
อ่ะกล้วยเสือหายไปไหนตะกี้
เหม็น
เขมร
เรียกเขมรเลยใช่ไหม
ใช่
ภาษาเขมรวันละหลายคำ
ถ้าให้ดูสุภาพ
เหม็น
ถ้าพูดให้ดูสุภาพก็ขแม
เขมร
เอาที่แบบสุภาพอะที่ไม่รู้ถูกเขาอะ
ขแมขแม
เขม
โอเค
ร
ขแมร
เขมร
แต่ถ้าบ้านเราอ่ะไม่ถือ
ไม่ใช่ถ้าพิมพ์คือสระแอขอไข่หรือขอไข่อยู่นอกเนี่ย
แมร ต้องการลิ้นด้วยใช่ไหมครับ
เขมรเขมร
เพราะใครอยู่ข้างนอก
เขมรเหรอขอไข่อยู่นอก
อืม
อืม
ขแมร
คือถ้าพูดกับคนสุรินทร์อ่ะเราไม่ถือแต่ถ้าไปพูดกับคนเขมรเลยพูดคำว่าเขมรอ่ะเขาจะไม่ชอบ
แล้วก็ เขมรไม่ได้ เขาไม่ชอบ
ก็นี่ก็คือจะ
ต้องพูดว่าขแม
ภาษา
สุภาพให้เขานี่ไงเราจะ
แมร
อืมอืมนั่นแหละ
สุภาพ
แม
เขมร
ร
อืมเขมร
แมร
เขมรก็เขมรสระสระแอมอมารอเรือเอ้ยใช่ไหมเขมรใช่ไหม
เรือ เรือ
ก็ไข่สระเอมามาเราเรือ
รอเรือ อืมใช่
ขอไข่สระแอมอม้ารอเรือมอม้า
ต้องหันลิ้น
กรัน
รอเรืออ๋อมีรอเรือด้วยเห
ยาวไหม
ลิ้นต้องอ่อนนะ
รอ
เราเรือก่อน
อ๋อต้องมีให้ลิ้นอ่อนด้วยใช่ไหม
แต่ส่วนมากมันจะไปรอเรือ
ไม่ต้องใส่กระลันใช่ไหม
ก่อน
แมร
ใส่กระลัน
ถ้าเขมรไม่ต้องใส่
แมร
ไม่ขแมรเนี่ยภาษาขแมร
อ่า เขมร
ต้องรอเรือกรัน
โอเค
เขมร
คือถ้าแบบสุรินทร์บุรีรัมย์อ่ะเราไม่ถือสารครับเพราะว่าเราเป็นคนเขมรเราจะเฉยๆแต่ว่าพูดกับคนกับประเทศกัมพูชานี่ต้องระวัง
ใช่ เราเป็นคนเขมรอยู่ฝั่งไทย คนกัมพูชาน่ะไม่ได้
ก็ถือ เผ็ด ฮัร
เฮอยิ่งกินยิ่งเผ็ด
ฮอนนะคะ
มันฮัร
อ๋อมันคน
อร่อยจริงๆเลย จะงานแมวบางปูนเลยจะงานนะ จะงานแต่ฮอดขลัง มือมือกี่บอกลองเด้อนี่เมียนแต่มันตี เครื่องมันตีก็ห้ามปะ นี่แม่เอาบางปูน แหมโหลดใหญ่เลยนะ
วังประโอนกรุบกรุบ
กรุบกรุบเคลียทุกทุกคน ใช่หรือว่า ไอ้นงใหญ่แบบเราจะพูดแบบจุงกะก็ได้ จุงกะก็สวัสดีเหมือนกัน
จุงกะ
ก็ ไปเอาน้ำปลามาเทใส่ดีกว่าเลย
ใส่น้ำปลาแล้วมันจะลดเผ็ดได้ป่ะ
น้ำตา ท่วม
อ๋อ
ใส่นมจีนอ่ะ
ไหล
อื
เผ็ด
มเพิ่งรู้นะเนี่ย
อ๋อ ขนลุก
ไอตัวแมงหวี่มันชอบไปอยู่ในหัวคันยิบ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 
เออนี่
อืม
น้ำปลาตาลเนี่ยอร่อยหยดทองอ่ะ
มันเข้มมันเข้ม
มันแพง
โอ้เดี๋ยวนี้เค็มเหรอ
มันเป็นน้ำปลาแท้ไง
ทำมาจาก
แต่อร่อยนะ
หนูชอบกิน
ทำมาจากปลา
หอยเป๋าฮื้อ
หอยเป๋าฮื้อเหรอเห็ดเป๋าฮื้อหรือเปล่า
พี่ชอบกินเมกาเชฟ อืมอร่อยเมกาเชฟ
แมกกาเชฟก็อร่อย
หอยเป๋าฮื้อนี่อร่อยที่สุด
หอยปลาฮื้อเหรอ
ใช่อร่อย
หอยทอง
หอยเป๋าฮื้อนี่ราดข้าวสวยกินได้เลยอร่อย
โอหยดทอง
อ๋อ
หยดทอง น้ำปลาแท้
ผัดผักก็ไม่ต้องใส่น้ำมันหอยไม่ต้องใส่อะไรเลย
ปลา คุณ กินสุ
อร่อยใช่ไหม
ใส่
ทีเดียวจบ
หอยเป๋าฮื้อ
โอ้ถ้าเอาไปผัดเอกะหล่ำปี
น้ำตาล
กะหล่ำปีน้ำมัน
ผัดน้ำปลาเนาะ
ผัดน้ำปลาเนาะกะหล่ำปีผัดน้ำปลา
ที่เขาค้อน่ะ
ก็หนูผัด
แพงแพงกะหล่ำปีผัดน้ำปลาจานละ
กะหล่ำปีผัดกะหล่ำปีก็ใส่แต่หอย
เหรอ
80 จานละ 100กะหล่ำปีครึ่งหัว
เป๋าฮื้อจบ
ทำไมถึงแพง
ทั้งที่เป็นถิ่นกะหล่ำปีแท้ๆนะปลูกอยู่บนนู้นเลยอะ
เหรอ
เมื่อตอน
ไปกินที่ไหน
7-8 ปีที่แล้วอะมันเป็นเมนูฮิต
ไปกินในนั้นมันเป็นสถานที่ปิดของเขาไหมถ้าเกิดสถานที่ปิดคือไปซื้อที่อื่นไม่ได้เขาขายยังไงก็ต้องกินไง
อืม
เหมือนพวกที่แบบว่าเขาทำที่จุดเซลฟี่ถ่ายรูปอะไรเนี่ยเราก็ต้องกินของเขาบังคับขายบังคับซื้อ
แอดชัยชอบกินผัดให้แอดชัยกินประจำอ่ะ
ผัดน้ำปลา
อื
กะหล่ำปีผัดน้ำปลา
ม
อร่อยใช่ไหม
แบบหุงข้าวสวยหม้อเดียวน่ะ
เอาแล้วพวกมาดาหายไปไหนเนี่ย
ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลย ผัดกะหล่ำอย่างเดียว คือกินเกลี้ยงหม้อน่ะ
อืม อร่อย ยิ่งกินกับข้าวต้มนะอร่อย
กินเกลี้ยงหม้อเลย
เออเพิ่งมีแต่ภาพสวยๆอะคลิปเนี้ย
ใช่ไหม
อืม
เนี่ยดูแบบ พี่รอมก็น่ารัก
เหรอ
เออแล้วพี่เฟื่องดูดิ
ไหน
โอ้โหแล้วของพี่ไม่มีเลยอ่ะ
อุ้ยไปได้มาจากไหนน่ะ
นี่ไง
เสือไปได้มาจากไหน
ก็ AI มันจับให้สามภาพไง
อ๋อที่เมื่อกี้นะที่เด็ดกล้วยเนี่ยนะ
ไม่รู้ก็ AI มัน
ก็นี่แหละที่พี่
เออส่งไลน์มา
จับให้
จับกล้วยเมื่อกี้เนี่ย
ให้หน่อยดิ ส่งไลน์มาให้หน่อยดิ
ไหนดูดิไหนดูดิ
AI มันจับให้ไง นี่
ส่งไลน์มาให้หน่อยดิ
เอา เอาแล้วตรงนั้นพี่ไปอยู่ตรงไหนนั่น
ไม่รู้ AI มันจับให้
ส่งมาในไลน์
เออแต่พี่รอมน่ารักมากเลยอ่ะ
ส่งมาในไลน์ไอ้เสือส่งมาในไลน์
ไหน ไหน
นี่ไงมันเป็นจังหวะเซอร์ไง
เออใช่ธรรมชาติ
ส่งมาในไลน์เสือ
อันนั้นคลิปของเสือคลิปอะไรนะ
เออ ฮะ
พี่ว่าพูดภาษาเขมรกันเมื่อกี้แล้วมั้ง
คลิปอะไร เมน อันนี้เมนภาษาเขมร
อันนั้นยังไม่ได้อัพเลย อ๋อตอนเตรียมตำเออคลิปที่แล้วตอนก่อนเตรียมตำอ๋อนึกออกแล้ว
เอ อ เออใช่ใช่ อยู่นี่ตะเด็กนะ ตกลงศูนย์เรียงมีกี่ยั่วนะเสือ
อะไรนะ ปัญญานะข้างนอกเนาะโอ้มามโยเต้ทำไม
เจ๊เนียงนู้นน่ะเนียงละอาหนูมั้ง
ใจกีปรำชนัง
พี่รอมเห็นโทรศัพท์อีกเครื่องหนูไหมอันนั้นใช่ไหม
เต้
นี่
ของใคร
ของหนู
นั่นแหละของเราของ
ขอบคุณค่ะ
ป้า พี่กินคนสุดท้ายหมดเลย
อ๋อหนูมันอิ่มเด้หนูพักยกซื้อมันเผ็ด
สาวมนน่าจะค่อยๆกินไปเรื่อยๆเรื่อย
ใช่เขากินสไตล์นี้เลย
ต่อเนื่องไม่ได้อ่ะกินต่อเนื่องมันลมออกหู
ๆเออชอบกิน เสียดายนี่
ตามน้ำปลา
ร้อนเผาร้อนปากเผาๆ มีขนมเด้อทุกคนเดี๋ยว นี่มีขนม
ขนมก็สู้กล้วยไม่ได้นะถ้าเผ็ด
อืม
กล้วยมันจะช่วยได้
เออกินกล้วยเข้าไป
ไปเอาหรือ
เยอะเลย
หายเลยอ่ะ
เปล่าล่ะ โทษ
อ่ะมาโยนมา
โทษเด้อ
อืม
ขนมอะไรอ่ะ
เอาเสือ
อ๋อขนมที่เสือใส่บาตรอ๋อ
อะไร
เสือชอบใส่บาตรขนมนี้ไง ก็เลยได้กินเลยอะ
โอ้โหคนโตสุด ใช่
ไม่ได้ใส่บาตรนานแล้วโอ้พระเจ้าสอน
มานี่แหละไม่ได้ใส่บาตรอยู่กกอกได้ใส่ทุกวัน
สวดมนต์ก็ไม่ได้สวดสมาธิก็ไม่ได้นั่ง
เหมือนกันแหละ
อืม
ถ้าอยู่ระยองหนูจะทำทุกวัน
อืม
ในห้องพระเราอยู่นี่มัน
อืม
ไม่สะดวก
ที่อยู่บ้านเหมือนกัน
มันไม่ชิน
อยู่บ้านเนี่ย ยิ่งอยู่ห้องพี่อ่ะเราจะสวดจะอะไรมันก็ยากเกรงใจเขา
เอ้า เกิดอะไรขึ้น เออจัง
พักมาพี่รอมเขาพี่เฟื่อง
แต่ผังนี่น่ะเวลากิน
อ่ะจับ
อัดไว้ว่ะ
แล้ว
จับจับ
หนูชอบเรียกสลับ
ประบูนาทีให้
เอาไม่เอาก็อัดไว้ก่อน
กันหนูชอบเรียกพี่เฟื่องว่าพี่รอม
เฟื่อง จับ
จับเด้อ
ประบูนให้
ไม่มีไอ้นั้นน่ะอัดไว้งั้นน่ะ
เออจับไป